สวัสดีครับทุกคนวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nick pakderattanamit นะครับซึ่งวันนี้เราก็มาในเกม Genshin Impact นะครับสำหรับวันนี้ก็ 4.2 มาแล้วครับ นะ น่าจะมาตั้งแต่เมื่อ2-3 วันก่อนเนี่ยแหละครับ 4.2 นะแล้วก็ map ใน Fontaine นะครับเพิ่มมาอีก 2 เสานะครับส่วนจุด teleport นะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะไปเปิดกันนะครับที่ Fontaine นะเพราะว่าไม่ค่อยได้เปิดมากเท่าไหร่ครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยครับ โอเค ก่อนที่เราจะไปเปิดนะครับเดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องของแบนเนอร์ใน นี้ก่อนนะครับ วันนี้ก็ตัวละคร5ดาวแล้วก็4ดาวมาใหม่นะก็คือชาร์ลอตกับฟูรินาครับเทพของฟอนเทน โอเคมาแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราดูตรงนี้ก่อนนะครับ นี่นะ อ๋ออันนี้เป็นการต่อสู้แห่งเมืองลี้ลับ
Hello, nice.
นี่ครับทดสอบพรสวรรค์นะนี่ครับฟูรินาไบจูเปโดแล้วก็ชาร์ลอตนะครับ โอเคเดี๋ยวรับตรง BP อัศวินก่อน โอเคไปดูตรงแบนเนอร์กันครับ นี่นะครับ นี่ฟูรินานะครับกับ ไบจูนะครับ เดี๋ยวเราจะสุ่มเลยดีไหมหรือว่า แต่ผมได้ยินมาว่าแบบ ว่าคามิสโตะอายาโตะจะมาเฟส2นะ ก็คือหลังจากเฟสนี้ลงไปเนี่ยแหละครับ หรือว่าจะสุ่มเหรียญแรกก่อนดี ผมต้องหาวิธีแล้วครับงั้นสุ่มเหรียญแรกก่อนเลยครับ เหรียญแรก นี่ไงได้สีฟ้านะครับ ไม่เป็นไรครับเพราะว่า แต่อย่างน้อย10เหรียญแรกก็เก็บไว้ดีกว่าครับ ไว้แบบถ้ามีเกิน10เหรียญเนี่ยก็จะสุ่มเลยนะครับ ถ้าได้5ดาวไปแล้วไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าได้ไปนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าอยู่ตรงไหน โอ้มี quest ประจำวันด้วยนะครับ มี quest อะไรบ้างเนี่ยโอ้ นี่ตรงนี้คือเมืองซูเมรุนี่ครับฟอนเทน map ใหม่อยู่ตรงนี้นะครับ นะ นี่ ฟอนเทน เดี๋ยวเราจะไปเปิดกันนะครับเราจะไปเปิดตรงไหนก่อนดี นี่เรามาเปิดตรงนี้ก่อนเลย ไปเปิดจุด teleport ครับ สักไม่เกิน30 นาทีในคลิปนะ เพราะว่าเดี๋ยวต้อง โอเค นี่นะ นิวเลตมาเหมือนเดิม เข้ามาเรียบร้อยนะครับ ยังไม่เจอจุดเลยนะครับ โอเค มาฝั่งนี้เรียบร้อยนะครับ โอ้ เจอจุดแล้วนะครับ ข้างหน้าก็เป็นบอสด้วยนะครับ เราจะไปเปิดตรงไหนต่อดี หรือว่าจะไปเปิดดันเจี้ยนตรงนี้ดี โอเค เดี๋ยวเรานั่งจากตรงนี้มา โอเค มาถึงเรียบร้อยนะครับ นี่นะ ก็จะเป็นเมืองฟอนเทนครับ ด้านหลังของเราก็เป็นซูเมรุนะครับ ทะเลทรายครับ โห อยู่บนเขาเลยนะครับ ดันเจี้ยน โอเค ผมน่าจะเห็นประตูอยู่นะ ปีนอยู่ <laughs> ว่าน่าจะปีนไม่ไหวนะ โอเค ไปเปิดจุด teleport ดีกว่า ไปเปิด ตรงไหนดี โอเค ไปเปิดตรงนี้ดีกว่านะครับ โอเค มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรานำทางไปตรงนี้ นี่มีถนนอยู่ โอเค มีของถวายครับ แต่ว่าผมต้องการไปเปิดจุด teleport ด้วยนะ วันนี้สุ่มแค่เหรียญแรกก่อนนะครับ ยังจะไม่สุ่ม10เหรียญเลย เพราะว่า เผื่อได้5ดาวมานะครับ เพราะว่า5ดาวเดี๋ยวนี้ผมได้ง่ายนะ แต่ว่าคนที่มันแบบมีตัวละครตั้งเยอะเนี่ยจะได้ยากนะ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ เรื่องของการได้ตัวละคร5ดาวใน เกนชินนะครับ โอเค เจอจุด teleport แล้ว โอเค เดี๋ยวเรา warp กลับมาตรงนี้ โอเค เปิด โอเค เรียบร้อยนะครับ มีศัตรู โอเค เจอแล้วครับ เปิดตรงไหนต่อ โอเค ตอนนี้ต้องเดินไกลครับ วันนี้เราจะไปเปิดจุด teleport กันนะครับ หรือว่าไม่เกิน 21 นาทีดี 21.57 วิดี เอาไงดี โอ้ เกือบตกแล้วครับ เดี๋ยวตอนก่อนจากลานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทำการชมนะครับ ชมพร้อมเปิดจุด teleport ด้วยนะครับ อันนี้มันเป็นตั้งแต่ patch 4.0 แล้วนะ ที่ว่าฟอนเทนตรงภาคใต้เนี่ยมา ตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งภาคใต้ครับ ติดกับเมืองซูเมรุครับอันนี้ แต่เมืองต่อไปที่ น่าจะมาหลังฟอนเทนก็น่าจะเมืองเชสนายานะ ไม่ก็เมืองแห่งไฟนะครับ โอ้ต้องปีนเขาครับตอนนี้ โอเค เจอจุด teleport แล้ว ตรงนี้เป็นดินแดนแห่งสีม่วงครับ ดูทรงแล้ว เห็นไหมท้องฟ้ารู้สึกคล้ายสีม่วงเลย นะครับ ตัวนี้ก็มีข้อดีอยู่นะก็คือแบบ โอ้ dungeon ใต้น้ำมีด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองไปเปิดดูครับ นี่นะ เราไปเปิด dungeon แล้วก็แวะไปเปิดตรงนู้นเลยครับ ตรงใกล้ๆนครว่าการฟอนเทนนะ นี่ครับมาถึงแล้ว นี่นิวเลตของผมพร้อม กลัวตัวเดียวก็คือศัตรูเนี่ยแหละครับ ศัตรู ในน้ำ โอเค รู้สึกว่าน่าจะเห็นแล้วนะครับ ประตู dungeon ใช่ด้วยนะครับ นั่นไง ผมว่าแล้วจะต้องเป็นประตู dungeon นะ แสงไฟสีแดงแบบนี้ นี่ครับ dungeon ชื่ออะไรครับ นี่ไง ความรุ่งโรจน์นะครับ นี่ เปิดแล้ว อ๋อ นี่ครับ ความรุ่งโรจน์ซีดจางที่ถูกลืมนะครับ โอเค เราเปิดตรงนี้เรียบร้อยนะครับ dungeon ในฟอนเทน โห พื้นที่นี้กว้างมากครับ เดี๋ยวเราจะไปเปิดตรงนี้กันต่อ แต่ว่าวันนี้เราจะ warp แต่ว่าตรงนี้เราจะ warp ไปไกลครับ นี่เรา warp ตรงนี้ก่อนเลย warp ไกลมากครับ นะ ก็กะว่าเมื่อวานจะไปเปิดเนี่ยแหละครับ แต่ว่ารู้สึกว่าไม่น่าว่างนะ เพราะว่า ผมมีธุระส่วนตัวเยอะนะครับ ความลึกของน้ำไม่เพียงพอ สมจะอยากฝนไหมล่ะคราวนี้ ไม่สามารถเปิดจุด teleport ได้นะครับ นี่ไง เข้ามาตรง ตัวชายหาดเรียบร้อย อ๋อ รู้ละ น่าจะเป็นอีกที่หนึ่งหรือเปล่าครับ ใครทราบก็คอมเมนต์บอกมาได้นะ ว่าเราจะต้องไปเปิดตรงไหนนะ โอเค เดี๋ยวตรงนี้ขอมา อันนี้ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราไปเปิดตรงนี้กันบ้างครับ แต่ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าเราจะต้องไปเปิดตรงไหนนะ นี่ฟอนเทนนะครับ นำทาง โอเค ต้องเข้าเมืองใต้ดินครับ ฟอนเทนมีใต้ดินด้วย โอ้ เลื่อนรถอยู่เหมือนกันนะเนี่ย นี่ไง ต้องใช้ด้วย มันต้องอยู่เมืองใต้ดิน นี่ไง ลิฟต์น่าจะช่วยได้ นะครับ ใช่ลิฟต์หรือเปล่า โอ้โห ไม่ใช่ด้วย อันนี้เข้ามาไหนครับเนี่ย อันนี้เดี๋ยวนะ ดูก่อนเส้นไหน ถ้าขยาย อ๋อ นี่ไง มันต้องไปตรงนี้แน่เลย น่าจะเข้าตรงนี้แหละครับ อ๋อ อันนี้มันที่เดิม ก็ว่ามาที่เดิมนั่นแหละครับ ลดลงเยอะอยู่เช่นเคยครับ ถ้า ใครทราบก็คอมเมนต์บอกมาได้นะ โอ้โห กลับมาที่เดิมอีกแล้วนะครับ น่าจะเป็นตรงที่ร้านอาหารหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเราโดดลงไปกัน โอเค อ้าว เดี๋ยวเล่นผมตายมาโทษ ต้องไปชาร์จทำให้ตายอีกแล้วสิครับ <laughs> ไปเพิ่มเลือดก่อน <laughs> นี่มันเลดตาย <laughs> ตายด้วยการแบบตกผิวนะครับ
Take it easy.
โอ้ โอเค โดดตกอีก โอเค ลงมาตรงนี้เรียบร้อย ไม่ทราบว่าตรงนี้หรือเปล่าครับ โอเค อ้าว ตายอีกแล้ว อ๋อ ตรงนี้น่าจะเหวลึกนะ หรือเปล่าครับ นี่ไง เหวลึกด้วย อ๋อ เราเข้ามาตรงนี้เรียบร้อย เราขอตัวตกก่อน โอ้ เลือดลงเยอะเลย โอเค เราต้องการหาครับว่าจุด teleport มันอยู่ตรงไหนนะ โอ้ อยู่ท่อระบายน้ำเลยเหรอเนี่ย เปิดประตูไม่ได้ โอ้โห จุดอยู่ตรงนู้นเลยครับ ไกลมาก เราต้องอ้อมไปฝั่งไหนครับ เรามาตรงนี้เรียบร้อยนะครับ
The waterway here is too narrow.
เรามาหลุดตรงนี้เรียบร้อยนะครับ อ๋อ นี่ไง ตรงนี้มีทางให้อยู่
The waterway here is too narrow. Let's build a smaller boat.
ก็ไม่ทราบวิธีเหมือนกันครับว่าจะต้องทำยังไงนะ คุยกับเด็กคนนี้ อ๋อ ตรงนั้นมันมีบันได โอเค มาเรียบร้อยครับ ต้องเข้าทางลอดนะ เดี๋ยวค่อยไปเพิ่มเลือดเอาครับ โอเค มีจุดชมวิวมาแถมด้วยนะครับ โอ้ เอาเลย ไม่เคยมาบริเวณท่อน้ำตรงนี้มาก่อนเลยนะ ส่วนใหญ่ก็จะไปแต่ใต้ดินครับ
I
เอาตกนะครับ โอ้โห ลำบากแล้วครับตอนนี้
Am I imagining things? Or is all this standing making me dizzy? Adventuring underground is way more fun than I thought.
จุดชมวิว ดินแดนที่สึกกร่อนและความขุ่นมัว โอเค เปิดเรียบร้อยนะครับ ในที่สุดก็เปิดได้สักทีนะครับ โอเค เดี๋ยวขอกลับไปเป็นเหมือนเดิมก่อนนะครับ อันนี้คือภูมิภาคเทเวตนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดจุดต่อไปกันดีกว่าครับ เราจะไปเปิดตรงไหนดี ภาคใต้ก็น่าจะเปิดยังไม่หมดนี่ครับ น่าจะยังเปิดไม่หมดจริงด้วย โอ้มี ตัวที่ไปใต้ดินนี่ครับ โอเคนะครับ ก็ขอไว้ไปเป็นเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เดี๋ยวค่อยมาต่อใหม่ในสัปดาห์หน้าแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ก็หวังว่าทุกคนน่าจะสนุกกับวิดีโอนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามให้ผมด้วยแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ